สวัสดีครับพี่น้องครับ มีความสุขแต่ว่าพี่น้อง อันนี้เพิ่นนั่งเฝ้าร้านอเมซอนพี่น้อง พาน้องม่นมากินอเมซอน ก็ต้องผ่านด่านมันก่อนเลยพี่น้องเพิ่นนะ นอนมีความสุข ไปเฮา หรืออเมซอน สั่งเอาไป
สั่งแล้วจ้า
<laughs> เออพี่น้อง หยิบมาเลย
75 บาท
75 บาท
กาแฟปั่น สำหรับ
มันก็แม่นลูกเจ้ามาเห็นแหละเนาะ
บ่มักนะ
บ่มักบ่ เพิ่นเห็นอยู่เนาะ
ชอบ มักตัวน้อยๆตัวสำนิโป้นี่เป้
เพิ่นมักแบบใดเพิ่น
มักตัวเล็กๆเท่านิ้วโป้
เอามาแน่น่ะ
น้อยๆสำกับปั้น
<laughs>
ไม่ชอบตัวใหญ่
เออ
เห็นว่าอันโตอันอ้นน้อยเอามือนะบ่ได้มักแล้วค่ะ
เออ เออ ได้ยัง แก้ว75 บาทมาเด้พี่น้องโอ้โทรศัพท์ไหม โอ้ไม่ <laughs> คือแต่ว่า <laughs> นึกว่ามันรักอนุรักษ์ไว้อันดับ ไป เปิดประตูเออเปิดให้เองเลย มันยังอีกสันนี่อยู่นี่ก็มีอีกพี่น้อง
หาหมองนอน
โอ้แต่เพิ่นนี่คือเป็นตาหายเด้อพี่น้อง โอ้บ่เป็นมิตรเด้อนี่ <laughs> ตอนนี้ตาหาย
บ้ามือกินนะเมื่อวานบ่ได้กินนะ
อ๋อ
ก็สิกินมื้อนี้
โอ้ถ้ากินเดือนหนึงเต็มๆนี่ก็7 3 21โอ้เดือนละ2,000กว่า ก็ไม่ถือว่าธรรมดา ถ้าเป็นมาได้ผ่อนได้ผ่อนนะ
มาบอกให้ข่อยยังก่อน
ผ่อนได้ผ่อนนะ
เงินกูถือเลขทั้งนั้นกูซื้อกินบ่ได้เอาเงินในครอบครัวมาซื้อ
<laughs> ที่ปตทคำว่าเป็นคำเอาห้วนแล้วตีนิสัยบอกคำเอาห้วนอ่านปตทคำชะอีพี่น้องครับ
ถ้าบ่ถือเลขก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง
นี่ ไป เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนมีฝนเห็นบ่รถข่อยไล่หมด ทำอะไรอีกแก
อ้าว ซักผ้าแล้ววันนี้มันเป็นวันหยุดของฉันเนาะ
ในผ้าไม่มี
อ้าวก็ปั่นแห้งแล้วตากไปแล้วชุดหนึ่ง
หลังจากผ้าไปกินกาแฟมาแล้วก็ ดีดวันนี้พี่น้อง
คุ้มอยู่เลยเนาะ
<laughs> คุ้ม
70 บาททำให้บ้านสะอาดเลยเนาะ
กาแฟดีดซักผ้าบัดนี้
ซักผ้ากวาดบ้านถูบ้านล้างจานนึ่งข้าวทำข้าว
ในละผ้าเนี่ยทำไมอยู่ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อตอนนี้ไปตากแล้วปั้นแล้ว
กาแฟทำให้เราอารมณ์ดี <laughs> จำไว้นะ ถ้าใครเครียดแล้วกินกาแฟแล้วจะไม่เครียด
อารมณ์ดีใช่ไหม
ใช่
<laughs>
มันจะท
ตากล้องกับมือนะนี่พี่น้อง
ำให้เราอ้วนอีก
ตากล้องมืออันพักอันนี้เฮียนไหมพักขางเฮียนไหม
ตากผ้า ตากแล้วก็แป๊บเดียวแมลงก็เก็บ มันก็แห้ง อยู่เฮือนกับซักผ้าถ้าลูกอยู่แล้วมันไม่ได้ทำรู้หรือเปล่า
มันก็มีเดินในเพิ่นตากอยู่นี่นะพอดีอยู่บนข้างหลังอีกก็มีนะบางอย่าง
เสือมูลพอเด้อเป็นไงเพชรจะเอาไปหาเห็ดตัวทีเลย
บ่ สงกรานต์ตั้งแต่เริ่มเฮ็ด YouTube ใหม่ๆบ่เฮ็ดก่อนเฮ็ดช่องนี่เนาะเสื้อตัวนี้เนาะมันมีคู่กันเด้
จนกรอบแล้วนั่นเนี่ยคอยฉีกก็ได้เลยคอยบ่ฉีก มีสองตัว
สองตัว อยู่ไหนบ่ตัวหนึ่งน่ะ
อยู่ในบ้าน
ผ้าดีดีผ้านี่เนาะทนดีขนาด
ตัวละ150 บาท
ผ่านการซักมาซื้ออยู่อันแหลมไม่พิมพ์ก็จำได้เลยแม่นบ่ก็
บุงูแล้วคือการเราจำมาได้แล้วซื้ออะไร
เออซื้อแหลมไม่พิมพ์แล้วเขาเจ้าขี่รถสามล้อขายสามล้อแบบมอไซค์พ่วงกันนะ ซื้อเอาไปเล่นทะเล ทน ทนพี่น้อง
ขามันหนาดี
ตั้งแต่ก่อนเฮ็ด YouTube อีก
อยู่ตลาดนัด
แม่นบ่ เขาก็จำบ่ได้พี่น้องเขาคิดว่าเขาซื้ออยู่แหลมไม่พิมพ์บ่ ทนให้ทนเงิน เดี๋ยวที่หมก็บ่กล้า
มาแล้วทั้งหนึ่ง
กับเสื้อแดงตัวแถมมากับโทรทัศน์ที่ CL ข่อยอยู่ไส
อยู่ในบ้าน
เสื้อแดงตัวข่อยอันเฮ็ดคลิปมือแรกกับน้องมนต์นะ คลิปแรกเลยเที่ยตัวนั้นนะ ก็ทนทน
หอมชื่นใจ
แล้วเสื้อตัวล้านวิวข่อยไปใส่เสื้อตัวนั้นนะหายเลย
จักไปใช้บุญ
โอ้ยเสียดายเลยอย่าหาซื้ออีกมาใส่อยู่ ประทับใจเสียไล่นั่นนะ
มาจากอเมริกา
มาจากอเมริกามันเนี่ยตัวนั้นข่อยย้ายเฮียนดูหลายจักผู้นั้นผู้นี้เก็บ
เอาโทรศัพท์ขอขึ้นมาอยู่ในตะกร้า
หายซ้ำเสียตัวนั้น เอาใครโตแม่เอาลงซักแล้วบ่
บ่ เบิ่งที่หนึ่งนี่แหละ แหมเวียกเฮือนเวียกซ่านข่อย ซักผ้า ขี้ข้าทำงานเจ้านายยืนดู
อืม อันให้ขี้ขาแต่ว่าเจ้านายบ่เคยได้บ่ายเงินนำดอกพี่น้อง <laughs>
<laughs> มีแต่ขี้ข้า
เออ
มีแต่ขี้ข้าใช่ไหม
มีแต่ขี้ขาบ่าย
<laughs>
เจ้านายได้แต่ว่าอันเศษเหลือ
ขี้ข้าอยากกินอะไรก็พาไปกินใช่ไหม
ใช่
แต่เจ้านายได้กินบ้างไหมกาแฟน่ะ
แล้วถ้าพระเจ้าสิใส่เข้ามาเจ้านายเด้อแบบนี้ เจ้านายบ่ได้ใส่หยังนะ
มีแต่ขี้ข้าใช่ไหม
ข้อยยอมเป็นขี้ข้าดีกว่า
ขี้ข้าไม่มีเงินนี่นะ
อืม
บ่แม่น <laughs> ขี้ข้ามีเงินใช้
อืม
แต่เจ้านายไม่มีเงิน
เจ้านายไม่ได้ใช้เงินยอมเป็นขี้ข้าดีกว่าคลิปนี้พี่น้อง
<laughs>
<laughs>
เขาก็ถึงบอกยังไง เวลาจมใช้คำว่ามึงกับกูต้องให้เมียเท่านั้นแต่ส่วนผัวน่ะมีแต่เจ้ากับข่อยใส่กับเมียน่ะ
อืม เออแม่น
มันถึงจะถูกต้อง
โบราณเพิ่นกล่าวไว้เด้
กินข้าวคือกัน
เป็นหยัง
ให้เมียกินก่อนผัวล่ะเล่มที่หลัง
<laughs> มันยังถูกเด้อ
เขาถึงเรียกว่า รักเมีย
เอ้ข้อยเบิ่งคอนเทนต์เขาเจ้าเฮ็ดลงเฟซเนาะคอนเทนต์เพิ่นดีดีเด้ ผัวลาวน่ะ เราแปลว่าทำท่าว่าเมียเก่าโทรมา เราอยากกินเหล้าเราอยากได้เงินเนาะ เราอยู่กับเมียใหม่แล้วกำลังนั่งกินข้าวกับเมียใหม่อยู่ เลยทำท่าให้หมู่โทรมาแต่ว่าเป็นเมียเก่าดอกตีมตาเป็นเมียเก่าโทรมา แล้วเพิ่นเลยบอกเมียเก่าว่าจังซี่ล่ะ เจ้าบ่ต้องโทรมาแล้วเด้อเจ้ารู้ว่าข่อยมีเมียใหม่แล้วแม่นบ่ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยกับเมียใหม่ก็ผิดกันเจ้าเข้าใจบ่
เออ
ทางเมียใหม่ก็ดีใจว่าดิ <laughs> แต่เขาหมู่เขาโทรมาเขาจะเอิ้นกันไปกินเหล้าแหมเข้าใจบ่
เออ
เออเขาเลยตีมตาว่าเป็นเมียเก่า เจ้ารู้ว่านี่คันข่อยสิไปนี่ข่อยดีมแล้วเราเอาเงินใส่ถุงให้ข่อยพร้อมเด้เราก็ซื้อไว้ข่อยกินเราดีกับข่อยส่วนเจ้านี่ขัดข่อยตลอดข่อยบ่เอาเจ้าแล้วอย่าโทรมาอีกเด้อวันนี้เมียข่อยสิว่ามันก็ว่ายามข่อยจะไปหาหมู่ข่อยแล้วก็ไปเด้เอ้ยผัวกูก็ดีจังว่ะไปเจ้าจะไปไสก็ไปซื้อเหล้าไว้ให้อีก <laughs> ข่อยเบิ่งแล้วก็อยากหัว
ตลาด ตลาดเห็ดเนาะ
เราฉลาด
เออ
เขาบอกเขาได้จบอยู่กันสิเว้าต่อข้อเขาใส่ก็ยายเมื่อกี้นี่
เมียดี
เออเมียดีวันนี้เพิ่นก็เลยเว้าไล่บ่เลยว่า
อืม
ยามข่อยสิไปเล่นกับหมู่ข่อยแล้วก็ให้ไป ยามข่อยอยากกินเหล้าแล้วก็ป้อนข่อยอ่ะเดี๋ยวเฒ่าแล้วข่อยสิป้อนนั่นเมียใหม่ก็ได้ก็ป้อนเหล้าทั้งเดียวข่อยเมื่อยแล้วก็บีบนวดข่อยเอาอีหลีแล้วมันก็บีบนวดเมียใหม่ก็ได้เออข่อยดีใจก็มีผัวฮักข่อยว่าซั่นเพิ่นว่าบัดนี้เขาเลยเฮ็ดเบื้องหลังหมู่เขามาถามว่าอยู่หน้าเฮียนเขาไปอ่อนหลอดเจ้าของก็ดีใจอยู่ในเฮียน คอนเทนต์นี่ครับแต่เขาเจ้าเฮ็ดคอนเทนต์นี่ซื่อเด้อบ่แม่นเรื่องจริงอันนี้ เขาเจ้าเฮ็ดให้คนหัวนะ เบิ่งแล้วก็อยากหัว
อืม
อีกอันนึงข่อยเบิ่ง ผัวกับเมียเลื่อยไม้นำกันเพลงชาติมากข่อยเบิ่งข่อยหัวจนเจ็บท้องยังไงชาติก็มาก่อน <laughs> เมียก็ลุกขึ้นยืนตรงแหมผัวกับขอนไม้กิ้งลงไปบน <laughs> เบิ่งแล้วข่อยก็อยากหัวเจ้าเคยเห็นนักเดียวอ่ะ
เคยเห็น
สั่งขึ้นออกเฮ็ดจังว่าคอนเทนต์คนเฮาก็ได้อันนี้เขาเว้าเนี่ยมันเป็นคลิปสั้นนะบ่แม่นคลิปยาวเขาเจ้าเฮ็ดในเพจเพิ่นน่ะ อันเลื่อยไม้ผัวน่ะก็นั่งทางหนึ่งกำลังเลื่อยเมียก็ เฮ็ดจังไดล่ะเมียก็เลื่อยนำบ่คนละข้างบ่ บาดนี้เมียเลยว่างเด้คันว่างทางใดทางหนึ่งทางหนึ่งมันก็ไปโลดเด้บาดนี้เพิ่นก็ลุกขึ้นเพ่งญาติมา
บัตรคอนเทนต์อันนี้ได้สะ
อ๋อคอนเทนต์อ้ายอันที่เราเป็นคนนั่นแอฟริกาบ่โอ้นั่นคนดังของโลกนั่น เออ
อะไร รับมาได้ตอนที่มาส่งจุก
<laughs> เราสิเฮ็ดหน้าเราเป็นรูปนั่นรูปนี่ดอกเฮ็ดคนดำๆแหมพี่น้องเบิ่งดีๆแล้วยอดวิวเป็น
เดี๋ยวนะ พี่น้องเบิ่งน้ำกัน
10 ล้าน
เบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวนะ
อ้วนนะ
Happy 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 Valentine ความสุขความสุขความสุข
เออ เอ อ
บ่ได้ส่งจูบเนี่ยนะรับบ่ได้
ไปไทยมาลืมคือพ่อว้าโต คือเซ็กซี่แล้วมื้อนี้พี่น้อง <laughs> มื้อนี้มามาดเซ็กซี่เลยพี่น้อง
ฉันจะคลอดแล้ว
เพิ่นกินกาแฟหลายมันเลยอ้วนครับเขาว่าเป็นอ้วนน้ำกาแฟนี่แหละ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พูดคุยหัวมวนกันมวนๆ แล้วก็ที่ไปพรไม่คลิปหน้าจังหน่อยเขาสิอาบน้ำอาบท่าอีกรอบแล้วก็ไปหาลูกสาวข่อยตอนที่ฮอดแล้วไว้เนาะแม่เนาะ
บ่ายโมงครึ่งแล้ว
บ่ายโมงครึ่งก่อนเลย
ฉันยังไม่ได้กินข้าว
เออไอ้นั่นเขาอาบน้ำว่าแต่งตัวว่า2:30แล้วเอาไปละ ข้าวเดียวโอเคพี่น้องนะแม่เนาะ
เป็นหน้าที่
ครับ
บ๊ายบาย
พี่น้อง หลังจากไล่คลิปของน้องมนต์แล้ว มีพี่น้องถามมาว่าอยู่ว่า มีข้าวกรอกหม้อไว้กินบ่ ข้อยก็จำเป็นต้องมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องว่าข้อยมีข้าวกรอกหม้อบ่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ส่วนอันนี้ เหล้าขาวเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเหล้าขาว พอเวทซื้อมาไว้ครับ เพราะว่าถ่ายข้าวให้พี่น้องเบิ่ง มันเห็นขวดเหล้านำก็ที่ว่าแอบกินเหล้าใช่ไหมเห็นขวดเหล้าอยู่ข้างๆก็เลยบอกให้ฟัง ความหมายเหล้าขาวก็ซื้อมาไว้ เวลาข่อยคั่วหนูคั่วหยังหรือว่าข่อยกินซอยจุนะ ถ้าข่อยกินซอยจุกินลาบงัวข่อยสิแก้คาว ข่อยสิกินเฉพาะเวลาข่อยกินแบบคั่วหนู ซอยจุจังซี่ข่อยสิเอามากินนำอยู่ ก็เลยซื้อมาไว้ใส่แนวกินยามเวลาคั่วหนูคั่วหยังเนาะ นี่ข้าวพี่น้องมีอยู่เด้อ ข้าวกรอกหม้อมีอยู่ เห็นว่าก็บ่ได้ตูนมานั่นดอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ได้กินได้หลายเดือนเติบโอเคครับ